กลับมาติดตามเสด็จข่าวสี่ทิศดูข่าวให้สนิทใกล้ชิดทุกภูมิภาคกันต่อครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการร้องเรียนและช่วยเหลือกันกับร่วมด้วยช่วยกันครับ คุณผู้ชมครับมีพลเมืองดีนะฮะแจ้งเข้ามาผ่านทางรายการแล้วก็ทางร่วมด้วยช่วยกันครับว่าไปพบคุณยายท่านหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีถูกสุนัขกัดนะครับซึ่งคุณยายเนี่ยก็มีอาการเท้าบวมแล้วก็ติดเชื้ออีกด้วยทางทีมงานร่วมด้วยช่วยกันลงพื้นที่ครับ โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ร่วมด้วยช่วยกันอุบลราชธานีก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 3/1 บ้านศรีสุขอำเภอเขื่องในหลังรับแจ้งจากพลเมืองดีไปพบคุณยายศรีทองคำอายุ 66 ปีแล้วนะครับซึ่งป่วยด้วยอาการเท้าติดเชื้ออย่างที่เห็นนี่แหละเนื่องจากถูกสุนัขกัดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาจนเท้าบวมโตแบบที่เห็นนี่แหละครับทีมงานได้สอบถามคุณยายก็ทราบว่าคุณยายได้ไปรักษามาระยะหนึ่งจนแผลเริ่มจะหายแล้วจึงได้ออกไปเดินเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไรทำให้แผลติดเชื้อลุกลามจนต้องขูดเอาชิ้นเนื้อบริเวณเท้าออกจนถึงกระดูกเลยนะครับแล้วก็เอาเนื้อที่ต้นขามาแปะซึ่งตอนนี้เท้าบวมมากแล้วก็มีน้ำใสๆไหลออกมาปัจจุบันคุณยายรักษาตัวที่โรงพยาบาลเขื่องในโดยใช้สิทธิ์บัตรทอง30 บาทซึ่งมีค่าใช้จ่ายเหมารถไปหาหมอครั้งละ200 บาทแต่คุณยายได้รับเบี้ยยังชีพจากอบต.ศรีสุขเดือนละ600 บาทเบื้องต้นทางศูนย์ร่วมด้วยช่วยกันได้ประสานไปที่คุณอมรรัตน์จงตระการสมบัติครับเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7นะฮะโรงพยาบาลจังหวัดอุบลราชธานีก็แจ้งว่าในส่วนของการรักษาก็ต้องรักษาตามสิทธิ์นะครับที่คุณยายมีสิทธิ์บัตรทองพร้อมกันนี้ทางศูนย์ได้ประสานไปยังกลุ่มอาสาชาวอุบลเพื่อช่วยเหลือแล้วนะครับ หากคุณผู้ชมมีเรื่องเดือดร้อนสามารถแจ้งผ่านร่วมด้วยช่วยกันกันได้ซึ่งเรานะฮะก็พร้อมจะเป็นสื่อกลางประสานความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนตลอด 24 ชั่วโมงหลากหลายช่องทางเลยนะครับทางฮอตไลน์สายด่วน 1677 วิทยุสื่อสารเครื่องแดง CB 245 CS 36นะฮะ www.facebook.com/ ร่วมด้วยช่วยกัน www.rd1677.com twitter.com/ ร่วมด้วยช่วยกันและแอปพลิเคชัน M-Rescue นะฮะร่วมด้วยช่วยกันบนสมาร์ทโฟนทุกระบบนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเสด็จข่าวสี่ทิศประจำวันนี้นะครับกลับมาติดตามเรื่องเด็ดๆกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะทาง PPTV HD บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงนะฮะติดต่อสื่อสารกับเราเช่นเคยนะครับทาง Facebook เสด็จข่าวสี่ทิศ PPTV และทาง อีเมลนะฮะที่เสด็จข่าวสี่ทิศ @gmail.com ครับ วันนี้ผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
ขี่กระปอมกาขี่กระปอมกาขี่กระปอมกาเด้อขี่กระปอมกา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 เด้อขี่กระปอมกา เดือนสามเดือนสี่ไปหาขี่กระปอมจอบจอบซ้อมซ้อมหากระปอมมาก่อยถึงกระปอม